นี่นะคะเซตปิ้งย่างของเราบาร์บีคิวเซตนะคะ ทั้งหมดนี้ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะคะ นี่มีอะไรบ้างไปดูกันเลยมีค่ะ
นาดาค่ะนาวาครับพวกเรา
พวกเรา
A
เอทู
ทู
เอ็น Channel
N Channel
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรา A ทู เอ็น Channel นะคะ นี่วันนี้มีของเล่นใหม่มานะคะ เป็นชุดปิ้งย่างสั่งมาจากอินเทอร์เน็ตนี่นะคะเขามาส่งแล้วนะคะ ใครเข้ามาช่องนี้ครั้งแรกนะคะ คุณแม่ฝากกดติดตามให้คุณแม่หน่อยนะ ช่องเราเนี่ยยังไม่มีคอนเทนต์ตายตัวนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่กดติดตามเราเนี่ยก็จะรอลุ้นว่าต่อไปของเราจะเป็นคลิปอะไรนะคะ
แล้วจะเป็นของเล่นอะไรนะครับ
โอ้โห สุดยอดนี่นะคะ
Okay.
วันนี้เป็นเซตปิ้งย่างนะคุณแม่ติดออกมาแล้วนะคะ นี่
นี
อ่า เรามาดูก่อน
่
อ่าดูกล่องก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้างนะ มันเขียนว่า บาร์บีคิว time นะคะ เป็นนี่เป็นเซตปิ้งย่างบาร์บีคิวนะ คือกล่องเขาก็จะมีเป็นปลาหมึกเป็นเนื้อ
มันมีอันนี้ด้วย
อย่างนี้นะคะนี่มีตัวไก่
แล้วก็ ที่คีบ
มีที่คีบด้วย
แล้วก็ที่
อ่า ลองดูข้างหลัง ข้างข้างข้างนี่นะคะ เป็นบาร์บีคิวปาร์ตี้นะคะ นี่ แพ็กเกจเขาก็โอเคนะ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท อ่ะเดี๋ยวเรามา
มีที่หูให้
อ่ะมีหูหิ้วด้วย หูหิ้ว เดี๋ยวเรามาแกะกันว่าเราแกะทางไหน อ่า นี่มีสกอตเทป นี่สกอตเทป แกะสกอตเทปก่อน
ก็เทปครับ
อ่า มาดูกันว่ามันจะมีทั้งหมดกี่ชิ้นนะคะ อันนี้เขาบอกว่ามี คือรวมเป็นร้อยชิ้นเลยนะ แล้วนะคะ นี่
อุ้ย
อ่า โอเค
อุ้ยมีนี่
อุ้ยมีเยอะนะ มีเยอะอุ้ย
อุ้ ย
โอเค หมดแล้วนะคะมีเยอะ
เดี๋ยวมันจะเด้ง
มีเยอะ
มันจะเด้ง
นี่มีหลายชิ้นนะคะ มีหลายชิ้น นี่ โอ้โห เยอะเลย เป็นถุงเบ้อเร่อเลยนะคะ
เดี๋ยวพวกเรามาแกะกัน
อ่า อ่า แกะกันดีกว่า
นี่ต้องดึงนะคะไม่งั้นมันจะมีแกะไม่ได้ค่ะแม่
อ่าดูนะว่าแต่ละแต่ละอย่างมีอะไรบ้างนะอ่า เดี๋ยวให้นาดาเป็นคนแกะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน
เราขอกันไกลหน่อยเราขอกันไกลหน่อย
อ่า นี่นะคะ
นี่
อ่า ถุงแรก
นี่นะคะจะมีแก้วใส่ลูกชิ้นอบอบ
อ่าถุงแรกมีแก้ว โอ้โอ้โอ้มีแก้วนะคะ นี่แก้ว
ซอสมะเขือเทศ
ซอสมะเขือเทศ อ่า
อันนี้เรียกว่าอะไรคะเรียกว่าอะไร
ที่คีบไหมคะนี่นาดาเขาไม่รู้จักที่ที่คีบที่คีบ
อันนี้พริกไทย
อ่า เดี๋ยวเรามาดูกัน
หุยมีมีนี้ด้วยที่รองที่รอง
ถาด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 
เราไม่มีที่
โอ้โหดูนาวาเทมาเต็มเลยนะ
เราไม่มีที่คีบนี่
อ่า ที่คีบ คือที่คีบก็มีสองอันนะคะ นี่ที่คีบสองอัน แล้วก็มีแก้วสองใบนะ แล้วก็มีพวกขวดซอส เพราะว่าเขาเป็นบาร์บีคิวใช่ไหม ก็จะเป็นขวดซอสนะคะ แล้วก็นี่มีถาด อันนี้เป็นเตา เป็นเตาปิ้งนะคะ นี่เตาปิ้ง
แกะกัน
อ่ะลูกลองแกะเตาปิ้งสิ
นี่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 พวกเราต้องแกะ
อ่า เดี๋ยวเราจะประกอบประกอบเตาปิ้งก่อนนะคะ
นี่
เดี๋ยวให้นาดาประกอบเตาปิ้ง
นี่
คือเตาปิ้งเขาก็มีสองชุดนะ เนี่ยพอดีเลย เนี่ยเตาปิ้งก็มีสองชุดอานาดาประกอบขาเตาปิ้งก่อน สองร้อยเจ็ดสิบเก้า
โอ้
บาทถือว่าโอเคนะคะ อ่านุนาวาเขาแกะฝั่งนู้นนะ นี่คือกลับไปโรงเรียนนะ ยังไม่ได้เปลี่ยนชุดเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวดูกันดูกันเซตปิ้งย่างของเรา อ่า นี่เตาปิ้งโหเจ๋ง นี่เตาปิ้งเตาปิ้ง อ่า ดูซิว่าวางยังไงอ่านี่นาดามันต้องวางอย่างนี้ลูก ซ้ายขวา นี่ในรูป ในรูปซ้ายขวา
มันจะติดยังไง
อ่า ติดซ้ายขวา
มันอันนี้มันต้องใช้ถ่าน
อ่า อันนี้ประกอบออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะ อันนี้ที่ปิ้งที่ปิ้ง นี่ถาดถาด อันนาดาถาดให้คุณแม่ที่ลูกว่าถาดมันมีกี่ใบแม่จะได้นับ อ่า ถาดมีทั้งหมด นี่สาม สี่ ห้า อ่า ถาดมีหกนะคะ แล้วก็ที่คีบ มีสองของใครของมันนะ
เขาไม่ได้เขาไม่ได้
อ่านาดาประกอบพี่น้องหน่อยสิลูกนาดาประกอบพี่น้องหน่อย อ่า แล้วก็มาต่อมาต่อไปมาดู จะมีลูกชิ้นนะคะ นี่อ่ะเราเรามาเอาแยกใส่จานดีกว่า มีลูกชิ้นทั้งหมด สามไม้ อ่า ลูกชิ้นสามไม้นะคะ แล้วก็มี
แล้วมันเปิดเสียงยังไง
อ่า เราแยกกันนะ แยกกันว่าจะมีอะไรปิ้งนะนาวาบอกเปิดเสียงยังไง มันไม่มีเสียงครับลูก ไม่มีเสียงนะครับ อ่า เราจัดจัดร้านกันก่อนนะ นี่ มีไก่ด้วย ไก่ไหมครับ ไก่ ไก่ตัวเบ้อเร่อเลย
อุ้ยมีกระตัวนึงด้วย
เฮ้ย มีไก่ มีไก่สอง คือ คือ คือทุกอย่างเนี่ยเขาจะมีแบบว่า คือเกือบเกือบสองนะ
ถูก
เกือบสองเลย คือเกือบสองชิ้นเกือบทุกอย่าง
คุณแม่ค่ะเดี๋ยวลูกจะคีบมันมาย่างนะคะ
อ่ายายจัดร้านก่อนนะคะ จัดร้านก่อน
ร้อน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 มือ
อ่านี่นะ มีไฟ มีไฟ มีไก่ปิ้งแล้วนะว่านะว่าปิ้งไก่ นะว่าขายไก่ปิ้ง
ต้องใส่ tomato ไปด้วยนะคะ
อ่า tomato นี่มีแก้ว มีเป๊ปซี่ เป๊ปซี่ มีโค้กโคล่าเขาเขียนว่าโคล่านะคะ แก้วน้ำ คือจานเขาดูดีนะ เนี่ย เนี่ย เหมือนจานข้าวพลาสติกเลยอ่ะ อ่า
จะเอาไก่
อ่า เดี๋ยวเราเรียง เราเรียงก่อนนะคะ เราเรียง
นาวาจะเอาไก่อีกตัว
เราเรียงก่อน เราเรียง
นาวาจะเอา
เดี๋ยวเราจัดร้านเสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมา
นาวาอยากเอาไก่
ถ่ายให้ดูอีกนะ ตอน ตอนนี้เราก็จัดร้านก่อนนะ คือเยอะมากนะคะ ของอะเยอะมากเลย เยอะชิ้นมากอะ แล้วเราก็ต้องหาที่วางให้มันเป็นแบบ
นาวาเอาอันนี้
ไอ้นี่นะคะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ่า นี่ไก่ ไก่
คุณคุณแม่ครับว่าขออันนี้
อ่า คือแต่ละชิ้นน่ะเขาก็จะมีสองนะคะ คือมีสองอย่างอ่ะ สองอย่าง ไม่ก็สี่อย่าง ให้มันเป็นคู่ๆกันนะ อ่า นี่ไข่นก
อุ้ย
นาวาอย่านาวาอย่าพึ่งสิครับ นาวาจะไปปิ้งแล้วนะ นาวาจะไปปิ้งแล้ว เดี๋ยวเราจะเปิดร้านกันนะคะ ตั้งชื่อร้านกันดีกว่า ตั้งชื่อร้านว่าอะไรดี
ตั้งชื่อร้านว่านาดานาวาคาเฟ่
อ่า ตั้งชื่อร้านว่านาวานาดาคาเฟ่นะคะ นี่ อ่า นั่งดีๆครับนั่งดีๆอ่า
ไม่ต้องเอาคนละร้านค่ะนาวาจะ
แป๊บหนึ่งก็เราจัดร้านเสร็จแล้วนะคะ ชุดปิ้งย่างนะคะ บาร์บีคิวนะคะ ของเราเนี่ยสองร้อย
นาวาปิ้งยี่สิบ
สองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนี่คือเยอะมากนะคะ ชุดใหญ่เบ้อเร่อเลยนะคะ นี่
ยอด
เปิดร้านแล้วนะคะ ชื่อร้านนาดานาวาคาเฟ่ คุณแม่จะเป็นลูกค้านะ ว่าคุณแม่จะสั่งอะไรบ้างนะคะ เอาไข่นกกระทาค่ะนาวา
อันนี้แก้วของเราอะ
อ่า นาดาคุณแม่เอาปีกไก่นะคะ
ปีกไก่ยักษ์
อ่า
ไข่นกกระทากี่อันคะ
อ่า ไข่นกกระทาอันนึงครับ แล้วก็เอาไส้กรอกอันนึงครับ
ไส้กรอก
ไส้กรอก อ่า แล้วก็เอาข้าวโพดอันนึงด้วยครับ อ่า ข้าวโพด โอ้โห อ่า นี่แล้วเขามีแก้วน้ำให้นะคะ มีโคลากับน้ำส้มนะ เลือกได้ แล้วก็มี มีซอสนะคะ นี่
แถมให้แถมข้าวโพด
เอามีมีมะเขือเทศ
อีกอันหนึ่ง
เอามะเขือเทศนะคะ ดาดาคุณแม่เอา เอาเห็ด เห็ดหอม นี่เห็ดหอมนะคะ เห็ดหอมด้วยค่ะ แล้วก็เอามะเขือม่วง อ่า
ตอนนี้โปรโมชั่นมีค่ะถ้ามาขวบโม่งหนึ่งนะคะแถมปีกไก่
เอาเห็ด เฮ้ย
ปีกไก่
นาดา
ฟรีหนึ่ง
นาวาหนีบเห็ดหอม
เอา
หอมเห็ดหอมนะ หล่นเลยนะ เอานาดาหล่นอีก อ่ะ นี่นะคะ คือถือว่าคุ้มอยู่นะคะ
หล่นซ้ำ
อันนี้ถือว่าคุ้มอยู่นะ
เอาไก่อีกอันหนึ่งของลูก
สองร้อยสองร้อยเจ็ดสิบเก้านะ ถือได้ของปิ้งย่างเยอะมากนะ
เสร็จแล้วครับ
อ่ะ เสร็จแล้วใส่ ใส่ถ้วยนี้เลยครับ ใส่ซอสให้คุณแม่ยัง ซอสคุณแม่ยัง
เอาซอสอะไรเหรอ
เอาซอส เอาซอสทั้งสองซอสเลยค่ะ คุณแม่เอาน้ำส้มนะ น้ำส้ม
นี่
อ่ะ ใส่ซอส ใส่ซอส ใส่ซอสนี่
นี่ นี่
อ่า ดูดี ดูดี เซตปิ้งย่างนี้ดูดีมาก สองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท คุ้มค่ามากๆเลย โอเค
มะเขือเทศ
โอ้ ขอบคุณนะคะ นี่เวลาทานก็ต้องใส่แก้วอย่างนี้นะคะ นี่เป็นภาษาญี่ปุ่นเกาหลีไม่รู้อ่านไม่ออกนะ นี่ อ่ะของน้าใส่มาเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ นี่ โอ้โห เซตปิ้งย่างของเรานะ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ เพราะว่ามีสองชุด ก็คือให้นาดานาวาเขาเล่นกันได้นะ
ร้อนมือมือทำไม
มี ไก่ด้วยนะคะ นี่ ไก่เป็นตัวๆเลย ย่างไก่ตัวหนึ่ง อ่ะ ย่างไก่นะคะ ย่างไก่ค่ะ
เอาทานหมด
มีไก่ย่างด้วยนะคะ นี่ แล้วเตาเขาก็แบบโอเคนะ
คุณแม่ไม่ใส่ผัก
เตาเขา อ่า เราใส่ถ่าน ไปแล้วนะคะ คลิปนี้ เซตปิ้งย่างบาร์บีคิวนะ สองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ มุ่งสู่ สามพัน Subscribe บ๊ายบายค่
Okay.
บ๊ายบาย
ะ ลูกชิ้นนะคะ แล้วก็คล้ายๆปูอัด แล้วก็มีเนื้อ มีปลาแซลมอน แล้วก็มีปลาหมึก มีไส้กรอกนะคะ เตาปิ้งเขาให้มาสอง สองชุดนะคะ มีไข่นกกระทา แล้วก็ปีกไก่นะคะ มีผักเป็นมะเขือม่วง ผักเขียว แล้วก็มีเต้าหู้ อ่า มีเนื้อนะคะ เนื้อเป็นไม้ มีข้าวโพดนะคะ มีเห็ดหอม แล้วก็ปีกไก่นะคะ มะเขือเทศ แล้วไก่เป็นตัว มีแก้วที่ใส่เสียบไม้นะคะ สองใบ แล้วก็มีน้ำเป็นน้ำโคล่านะคะ แล้วก็มีขวดเครื่องปรุงทั้งหมด สี่ขวดนะคะ เซตนี้ สองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะคะ นี่ คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ
Okay.